เบรนบาลานซิ่งสวัสดีครับ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัด ในหนังสือเล่มที่ 3 นะครับ หน้าที่ 6 เปิดเลยครับ หน้าที่ 6 นะครับ ยังเป็นการบวกลบเลข 2 หลักโดยตรงนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ จับดินสอ จับลูก คิด นั่งตัวตรง เซต0 1 2 3ข้อที่ 1 นะครับ 5 4 3 5 ลบ 7 8 5 4 3 5 ลบ 7 8 เซต 1 1 รอบที่ 2 ครับ 5 4 3 5 ลบ 7 8 เซต 1 1 รอบสุดท้ายครับ 5 4 3 5 ลบ 7 8 เซต 1 1 ข้อที่ 2 ครับ 4 2 5 2 ลบ 7 2 เริ่มเลยครับ 4 2 5 2 ลบ 7 2 เซต 4 4 รอบที่ 2 ครับ 4 2 5 2 ลบ 7 2 เซต 4 4 รอบที่ 3 4 2 5 2 ลบ 7 2 เซต 4 4 ข้อที่ 3 ครับ 6 3 3 1 ลบ 7 3 6 3 3 1 ลบ 7 3 เซต 2 1 รอบที่ 2 6 3 3 1 ลบ 7 3 เซต 2 1 รอบสุดท้าย 6 3 3 1 ลบ 7 3 เซต 2 1 ข้อที่ 4 64 ลบ 53 บวก 88 เริ่มเลยครับ 64 ลบ 53 บวก 88 เซต 99 64 ลบ 53 บวก 88 เซต 99 รอบสุดท้ายครับ 64 ลบ 53 บวก 88 เซต 99 ข้อที่ 5 ครับ 78 ลบ 17 บวก 27 เริ่มเลยครับ 78 ลบ 17 บวก 27 เซต 88 รอบที่ 2 ครับ 78 ลบ 17 บวก 27 เซต 88 รอบที่ 3 78 ลบ 17 บวก 27 เซต 88 ข้อที่ 6 65 14 ลบ 68 เริ่มเลยครับ 65 14 ลบ 68 เซต 11 รอบที่ 2 ครับ 6 5 1 4 ลบ 6 8 เซต 1 1 อีกครั้งครับ 6 5 1 4 ลบ 6 8 เซต 1 1 ข้อที่ 7 ครับ 48 ลบ 35 บวก 75 เริ่มเลยครับ 48 ลบ 35 บวก 75 เซต 88 48 ลบ 35 บวก 75 เซต 88 อีกครั้งครับ 4 8 ลบ 35 บวก 75 เซต 88 ข้อที่ 8 ครับ 78 ลบ 72 บวก 62 เริ่มเลยครับ 78 ลบ 72 บวก 62 เซต 68 7 8 ลบ 7 2 บวก 6 2 เซต 6 8 7 8 ลบ 7 2 บวก 6 2 เซต 6 8 ข้อที่ 9 ครับ 4 5 5 2 ลบ 8 6 เริ่มเลยครับ 4 5 5 2 ลบ 8 6 เซต 1 1 4 5 5 2 ลบ 8 6 เซต 1 1 4 5 5 2 ลบ 8 6 เซต 1 1 ข้อที่ 10 ครับ 7 4 1 5 ลบ 7 2 เริ่มเลยครับ 7 4 1 5 ลบ 7 2 เซต 1 7 รอบที่ 2 ครับ 7 4 1 5 ลบ 7 2 เซต 1 7 รอบสุดท้ายครับ 7 4 1 5 ลบ 7 2 เซต 1 7สำหรับวันนี้นะครับแบบฝึกหัดหน้าที่ 6 ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ